ถ้ำธารลอดใหญ่ อุทยานแห่งชาติ เฉลิมรัตนโกสินทร์ ตำบลเขาโจด อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี คราวนี้พูดตำบลอำเภอถูกต้องแล้ว สองคลิปก่อน สัญญาอนิจจา ความชรา เข้าครอบงำ ทำให้พูดอำเภอพลาดไป เป็นอำเภอหนองปรือที่เพิ่งเดินทางผ่านมา ครับที่นี่ถ้ำธารลอดใหญ่ เข้าทางบ้านเขาเหล็ก อีกเส้นทางหนึ่งซึ่งมาจนเกือบจะถึงถ้ำได้ แล้วเดินเข้ามาแค่ 300 เมตรครับ